ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่บ้านไร่อิงตะวัน หรืออิงตะวันฟาร์ม ตั้งอยู่ณบ้านแม่เย็นใต้ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา มีนายพศินช่วงใหญ่ หรือคุณวัดเป็นเจ้าของฟาร์ม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพศินช่วงใหญ่ ชื่อเล่นชื่อวัดนะครับ ทำเกษตรผสมผสาน ภายใต้ชื่อ ฟาร์มบ้านไร่อิงตะวัน อิงตะวันฟาร์มนะครับ
ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และเกษตรผสมผสาน บนพื้นที่ทั้งหมด สิบสี่ ไร่ ประกอบด้วยกิจกรรมการเกษตรที่หลากหลาย ได้แก่ นาข้าวอินทรีย์ ขุดเสลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง เลี้ยงหนูพุกยักษ์ ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกปลาสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ปลูกไม้ผลหลายชนิด ปลูกสมุนไพรและพืชผักสวนครัว ตลอดจนมีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม
พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจเรื่องของการทำเกษตร เริ่มต้น จากการออกแบบจากมีพื้นที่ว่างเปล่าก็เข้ามาปรึกษาของเราได้ในการออกแบบแผนผังต่างๆ ออกแบบการปลูกพืช ออกแบบเรื่องของการ สร้างสิ่งปลูกสร้างในฟาร์มนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นหัวใจหลัก เป็นกระดุมเม็ดแรกในการทำเกษตรนะครับ
โดยการดำเนินงานที่ผ่านมามีการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม และเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาดูงาน สำหรับผู้ที่สนใจทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด
สำหรับคนที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษาดูงานนะครับ ที่นี่ หมู่หนึ่งบ้านแม่เย็นใต้ตำบลป่าแฝกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก ห้า สาม นะครับ เข้ามาได้จันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ Facebook บ้านไร่อิงตะวันอิงตะวันฟาร์มนะครับ เดินทางจากตัวเมืองจังหวัดพะเยามาที่ฟาร์มผมประมาณ สี่สิบห้า กิโลครับ
สำหรับกิจกรรมสำคัญของปีที่ผ่านมาคือ กิจกรรมสืบสานวิถีชาวนาไทย ร่วมใจลงแขกเกี่ยวข้าว เป็นการปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า เมื่อเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีการลงแขกเกี่ยวข้าวในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดีในการจัดกิจกรรมดังกล่าว
สำหรับนาแปลงข้าวแปลงนี้นะครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของจังหวัดพะเยาสนับสนุนข้าวเชื้อนะครับ หรือเมล็ดพันธุ์ ส่วนมหาลัยแม่โจ้ตรวจรับรอง Organic Thailand นะครับ ส่วนของสหกรณ์การเกษตรแม่ใจสนับสนุนปัจจัยการผลิตในการทำนาในครั้งนี้ ข้าววันนี้ที่เราเกี่ยวนะครับ เราเอาเป็นแปรรูปเป็นสองอย่างหนึ่งเป็นข้าวกล้องสองเป็นข้าวขาวหอมมะลิ แล้วเราก็ยังมีร้านอาหารนะครับ ซึ่งร้านที่เราเปิดเนี่ยเป็นร้านอาหารแบบลับๆภายในฟาร์ม อย่างเช่นปลาที่เราเลี้ยงไว้นาข้าวเนี่ย เราเอาไปทำเป็นปลาร้า แล้วเราก็เอาปลาร้านั้นไปทำเป็นแจ่วบองนะครับ แม้กระทั่งปลาบึก เอามาต้มยำเอามาผัดฉ่า ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นผลผลิตจากฟาร์มของเรา ซึ่งอยากให้พี่น้องท่านใดที่สนใจเนี่ยลองมาชิมดูนะครับผมส้มตำของผมเนี่ยปลาร้าผลิตเองนะครับมะละกอปลูกเอง เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับให้มาชิมว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นมะละกอพันธุ์แขกดำเหมาะสำหรับการทำส้มตำและก็ทานเพราะหนึ่งเส้นมันกรอบนะครับ อร่อยมีรสชาติ ซึ่งน้ำปลาร้าเนี่ยเราทำของเราเนี่ยความแซ่บความนัวเนี่ยก็ก็ลองดูครับก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน อีกเมนูหนึ่งที่แนะนำนะครับ เป็นเมนูต้มยำไก่บ้าน แล้วก็ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับ เพราะไก่ของเราเนี่ยเราเลี้ยงเลี้ยงแบบปล่อยอ่าจะออกกำลังกายทุกวัน แล้วเนื้อเนื้อของไก่เราเนี่ยจะมีรสชาติพิเศษนะครับ ก็คืออาจจะเนื้อไม่เหนียวมากนักนะครับ เนื้อกำลังแน่นๆสำรองจองโต๊ะนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก ห้า สาม นะครับ บ้านไร่อิงตะวัน ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม